ปี 2010 ภาพยนตร์เรื่อง Dream ที่แจ็คกี้ชานแสดงนำเข้าฉาย เพียงแค่ในอเมริกาเหนือก็ทำรายได้รวมกว่า 177 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว รายได้ทั่วโลกสูงถึง 359 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 25,000 ล้านบาท กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในปีนั้น สาเหตุที่รายได้ทั่วโลกสูงถึง 359 ล้านดอลลาร์ ไม่พ้นการที่แจ็คกี้ชานได้ทุ่มเทโปรโมทภาพยนตร์อย่างหนักทั่วโลกในช่วงที่เข้าฉาย เพราะภาพยนตร์เรื่อง Dream ของแจ็คกี้ชาน เขาเซ็นสัญญาแบ่งรายได้จากทั่วโลก ในหนังยังมีนักแสดงนำอีกคนหนึ่ง เขาคือเจเดนสมิธลูกชายของวิล สมิธ ผลงานการแสดงที่โดดเด่นของพ่อลูกคู่นี้ก็คือ The Pursuit of Happiness และ After Earth ถึงแม้ว่าวิลสมิธจะไม่ได้แสดงในเรื่องนี้ แต่เขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้ ส่วนเรื่องราวของหนังเรื่อง The Karate Kid จริงๆ แล้วดัดแปลงมาจากหนังคลาสสิกในปี 1984 เรื่อง The Karate Kid ต่างจากในเรื่องนี้ เด็กคาราเต้เรียนคาราเต้ แต่กังฟูคิดเรียนกังฟู ฉากเปิดเรื่อง เนื่องจากแม่ของเขาเปลี่ยนงาน เจเดนจึงย้ายไปอยู่ปักกิ่งกับแม่ของเขา เชอริล เชอริลแม่ของเขาในที่นี้เป็นนักแสดงหญิงชาวอเมริกัน ชื่อทาราจิพี เฮนสัน ผลงานเด่นของเขาก็คือ บนเครื่องบินเชอริสอนเจเดนเรียนภาษาจีน แต่เขากลับใจลอย มองบ้านในหนังสือของจีนแล้วคิดว่าเก่ามาก แล้วชี้ไปที่คนแก่คนหนึ่งแล้วบอกว่าเหมือนอายุ 400 ปี เชอรี่ให้เขาไปทักทายคนข้างๆเป็นภาษาจีน แต่ไม่คิดว่าการกระทำเพียงครั้งเดียว จะทำให้เขาเก็บตัวตลอดชีวิต สบายดีไหมครับ คุณชื่ออะไรครับ พี่ผมมาจากดีทรอยต์ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากเครื่องบินลงจอด ภาพมุมสูงของอาคารสำคัญทำให้เจเดนได้รู้จักประเทศจีนมากขึ้น เมื่อมาถึงจีนเขาเปิดทีวีดู ปรากฏว่าเป็นการ์ตูนสไปบ๊อบดูคุ้นเคยมาก แต่กลับฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรกัน เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นที่ห้องเช่าเสีย เชอรี่เลยให้เขาไปหาช่างซ่อมฮันลุง เจอแต่พวกผู้ชายตัวใหญ่เต็มห้อง เขาเลยพูดภาษาอังกฤษด้วยความประหม่าแต่ไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลย จนต้องใช้ภาษามือสื่อสารกันอย่างช่วยไม่ได้ ตอนนั้นแหละถึงได้เจอฮันลุง พระเอกแจ็คกี้ชานปรากฏตัวอย่างอลังการ ในเรื่องนี้เขาเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เจเดนเห็นแจ็คกี้ชานกำลังกินมาม่าอยู่ มีแมลงวันตัวหนึ่งบินไปบินมา แจ็คกี้ชานใช้ตะเกียบขึ้นมา ฉันนึกว่าเขาจะโชว์การใช้ตะเกียบหนีบแมลงวัน แต่แล้วในวินาทีต่อมา ปรากฏว่าแจ็คกี้ชานใช้ตะเกียบหนีบแมลงวันแล้ว โยนลงถังขยะ แล้วก็กินราเมงต่อ น่าขยะแขยงจัง เขาไม่ได้ประทับใจแจ็คกี้ชานเท่าไหร่ ตอนเดินผ่านสนามบาสเกตบอลในสวนสาธารณะ เขาก็อยากเล่นกับเด็กๆ ด้วย เลยอ้างว่าตัวเองเป็นนักบาสเกตบอลฝึกหัด ฝึกมาแล้ว2 ปีครึ่ง ผลคือโยนแรงไปหน่อย โยนลูกบอลเลยตะกร้าไปแล้ว ยังบอกอีกว่าตะกร้าบาทของจีนต่ำเกินไป ไม่เหมือนตอนที่เล่นที่อเมริกา เลยไปเล่นปิงปองแทน เขาบอกว่าในวงการปิงปองไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ เห็นว่าลุงแกอายุเยอะก็เลยยอมแกหน่อย ลุงแกเล่นกับเขาอย่างเต็มที่ แต่เขากลับคิดจะเอาชนะลุงแก งั้นก็อย่าโทษลุงนะถ้าลุงจะโชว์พลังที่แท้จริงแล้ว ตอนที่เขามาถึงจีนใหม่ๆ เขายังไม่รู้ว่าลุงปิงปองในสวนสาธารณะนี่อย่าไปยุ่งดีกว่า ได้ยินว่าแม้แต่นักกีฬาอาชีพก็ยังสู้พวกเขาได้แค่เสมอๆ ตอนนั้นเองเด็กสาวสวยคนหนึ่งก็ดึงดูดความสนใจของเขา เขาเลยเข้าไปทักทายเธอ และโชว์ลีลาบีบอยให้ดูด้วย แต่สาวน้อยคนนั้นอยากจะลูบดัดผมของเขาเท่านั้น ชื่อของเด็กผู้หญิงคนนี้คือฮั่นเหวินเหวิน เธอแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องเดียว เด็กชายที่อยู่ข้างๆชื่อเสี่ยวลู่วิ่งมา ชื่อจริงของเขาคือหวัง เจินเหวย พ่อหวังให้ลูกฝึกเปียโนที่นี่ให้ดีๆ ผมก็กำลังฝึกอยู่นี่ครับ การฝึกของคุณน่าไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เลยสักนิด คุณทำอะไรอยู่เนี่ย เขาเป็นห่วงว่าการมาของจาตงจะรบกวนการเรียนของวันวัน จึงผลักจาตงออกไป จาตงไม่พอใจ คิดในใจว่าเพิ่งหนีมาจากอเมริกาได้ไม่นาน มาเจอการกลั่นแกล้งแบบอเมริกันที่จีนอีกแล้วเหรอเนี่ย เขาจึงกำหมัดแน่นเตรียมพร้อมต่อสู้ วิ่งเข้าใส่เสี่ยวหลูทันที แต่ก็ถูกเสี่ยวหลูเตะสะดุดล้มลง เพื่อนๆช่วยกันยุแย่ เจียเติ้งวิ่งเข้าใส่เสี่ยวหลูอีกครั้ง เสี่ยวหลูใช้ท่าหักหลังโยนเจียเติ้งลงพื้นอย่างแรง เจียเติ้งเกือบได้เห็นคุณปู่ทวดของตัวเองแล้ว เขาตั้งใจจะให้เจียเติ้งยอมแพ้ ยุติการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ไม่คิดว่าเจียเติ้งจะเล่นทีเผลอ เสี่ยวหลูลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ต่อยเจียเติ้งชุดเล็กๆเนียนๆเลย ต่อด้วยหมัดเดียวให้จำไปนานๆ เสี่ยวหลูจึงหยุดแล้วจากไป ฉากนี้ พี่ชายไฮเปอร์ไทรอยด์ไปเที่ยวที่ฉงชิ่ง และหวังเจินเหวยได้สร้างฉากต่อสู้ในหนังขึ้นมาใหม่นะ ที่เกิดเหตุ เด็กในหนังตอนนี้โตกันขนาดนี้แล้ว เจียเติ้งกลับบ้านแล้วเปิดทีวี เริ่มฝึกกังฟูจากการดูทีวี ตอนนั้นเองที่ช่างฮั่นมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น เรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่ตอบสนอง ช่างฮั่นใช้ฝาปิดยาสีฟันปาไป เจ้าเติ้งถึงได้รู้ตัว ช่างฮั่นบอกเขาว่า วิธีใช้สวิตช์เครื่องทำน้ำอุ่น แต่เจ้าเติ้งกลับถามว่าทำไมถึงเปิดทิ้งไว้ไม่ได้ตลอดเวลาล่ะคะ ที่อเมริกาคุณเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ ที่อเมริกาเราไม่มีสวิตช์ค่ะ ติดตั้งสวิตช์เพื่อช่วยโลกกันเถอะ จาเด้นย้ายมาโรงเรียนใหม่ แต่กลับพบว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มีเสี่ยวลู่เด็กที่เคยทะเลาะกับเขารออยู่ เอาตัวรอดไว้ก่อน จาเด้นรีบหนีไปอย่างรวดเร็ว ในตึกเรียน ฉันบังเอิญเห็นที่ฝึกซ้อมเปียโนของวันวัน จากการพูดคุยจึงได้รู้ว่า การฝึกซ้อมเปียโนนั้นเป็นเพราะครอบครัวหวังให้เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยดนตรี ส่วนเสี่ยวหลู่ที่ทะเลาะกันวันนั้น เป็นลูกของเพื่อนพ่อแม่เธอ ให้เขามาดูแลการเรียนของเธอ หลังจากที่เจียเติงจากไป เจอกับเสี่ยวลู่เข้าอีกแล้ว คราวนี้เสี่ยวลู่กับพวกไม่ทำร้ายเขา แค่ระบายอารมณ์ใส่กระเป๋าหนังสือเขา เตือนเขาให้ห่างจากเวินเวินซะ ระหว่างทางกลับบ้าน เจียเติ้งถูกป้ายโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ดึงดูด เลยพาแม่ไปที่โรงเรียน ถูกภาพการฝึกฝนของนักเรียนดึงดูดใจอย่างมาก ฉันคิดว่าถ้าฉันมีวิชาตูเบาคงไม่ต้องกลัวใครมาแกล้ง กำลังจะไปสมัครเรียน แต่ดันเห็นเสี่ยวหลูมาเรียนอยู่ที่นี่ด้วย เลยเดินกลับบ้านไปอย่างหมดหวัง ระหว่างทางกลับบ้านเจียเติงบอกแม่ว่า ที่นี่ไม่สนุกเลย วันนั้นหลังเลิกเรียน เจียเติงเห็นเสี่ยวหลูกับพวก เลยเกิดความคิดอยากแก้แค้นขึ้นมา เขามองไปที่ถังน้ำสกปรกข้างๆ เมื่อสบโอกาสที่เสี่ยวหลูและพวกไม่ทัน ระวังก็ราดน้ำสกปรกใส่พวกเขาจนตัวเปียก แล้วก็วิ่งหนีไปทันที เมื่อเผชิญกับการไล่ล่าของนักกีฬาหลายคน ร่างกายของเจียเติ้งนั้นไม่แข็งแรงเท่าพวกเขา จึงถูกพวกเขาปิดล้อมไว้ในลานบ้านไม่นาน เสี่ยวหลูต่อยเขาซะเละเลย ตอนนั้นเพื่อนร่วมทีมเข้าไปขัดขวาง บอกว่าไม่พอใจไม่พอใจ แต่เสี่ยวหลูพูดว่าอย่าลืมคำสอนของอาจารย์ศิลปะป้องกันตัว ตอนที่กำลังจะชกต่อ ก็ถูกอาจารย์ฮั่นเข้ามาขัดขวางอย่างรวดเร็ว เขาเปลี่ยนท่าจับข้อมือควบคุมเสี่ยวหลูและบอกให้ทุกคนอย่าทะเลาะวิวาทกัน กลับบ้านกันไปซะ หันหลังเตรียมจะพยุงเจิ้น เสี่ยวหลูเข้าไปเตะซะเลยโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ถูกอาจารย์ฮั่นจับข้อเท้าแล้วผลักล้มลงไป ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหัวหน้าโดนรังแก เลยเข้าไปรุมกันเป็นกลุ่ม สองคนชกพร้อมกัน อาจารย์ฮั่นเอนหลังหลบ ใช้สองมือเบี่ยงแรงผลักออกไปอย่างง่ายดาย ตั้งท่ารับมือ สองคนเตรียมเข้ารุมซ้ายขวา หมัดถีบสูงถูกอาจารย์ฮั่นหลบได้แล้ว ใช้ท่าจับควบคุม ลากไปทางขวาเพื่อรับมือกับหมัดตรงซ้ายของเด็กอีกคน จับเด็กที่เข้ามาอีกครั้ง รับมือกับหมัดตรงขวาของอีกคน แล้วต่อด้วยท่าเหวี่ยงข้ามไหล่โยนเด็กคนนั้นลงถังขยะ เด็กอีกคนเข้ามาอีกแล้ว อาจารย์ฮั่นใช้ท่าหมุนตัวหลบหลีกอย่างง่ายดาย ท่านบอกเด็กๆว่าอย่าทะเลาะกัน จากนั้นท่านอุ้มเจียเติ้งกลับเข้าไปในบ้าน ใช้การปักหมุดรักษาบาดแผลภายในให้เจียเติ้ง เจียเติ้งยังถามอาจารย์ฮั่นว่าถือหลอดไฟทำไม เขาตกใจกับเหตุการณ์นี้มาก อยากจะอาจารย์ฮั่นเป็นอาจารย์ สอนวิชาฝีมือที่ยอดเยี่ยมให้ตนเอง ก็จะไม่กลัวถูกแกล้งอีกแล้ว อาจารย์ฮั่นบอกเขาว่า การฝึกฝนวิชากังฟูไม่ใช่เพื่อการต่อสู้ แต่เพื่อสันติภาพ แต่เจียเติ้งกลับพูดว่าพวกเด็กกังฟูนั่นทำไมถึงไม่เข้าใจจุดนี้ อาจารย์ฮั่นบอกว่าบนโลกนี้ไม่มีนักเรียนที่เลวมีแต่ครูที่เลว เพื่อไม่ให้เจียเติ้งถูกแกล้งอีก จึงพาเขาไปโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้เพื่อหาอาจารย์หลี่ ท่านอาจารย์ศิลปะการต่อสู้ในที่นี้รับบทโดยอู ยงกวง เขาได้รับการขนานนามว่าศิหลงแห่งเอเชีย ผลงานเด่นได้แก่จดหมายถึงพ่อดอกไม้พิษสามก๊ก และผลงานภาพยนตร์และโทรทัศน์อื่นๆ อาจารย์หลี่กำลังสอนนักเรียนต่อสู้ เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ห้ามใจอ่อน ขณะกำลังจะต่อยคู่ต่อสู้ให้ล้มลง นักเรียนของเขากลับชักมือกลับ อาจารย์หลี่เห็นดังนั้นจึงตบเข้าไปหนึ่งทีอย่างแรง แม้แต่คู่ต่อสู้จะล้มลงไปบนเวทีก็ห้ามหยุด เราห้ามใจอ่อน ในโรงเรียนสอนศิลปะป้องกันตัวห้ามใจอ่อน ในสนามแข่งขันห้ามใจอ่อน ในชีวิตประจำวันยิ่งห้ามใจอ่อน คู่ต่อสู้ต้องเจ็บปวดนั่นสมควรแล้ว ตอนนั้นเสี่ยวลูบอกอาจารย์ว่า คนที่มาทำร้ายพวกเขามาแล้ว อาจารย์ฮั่นเดินเข้าไป แล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการสอนของเขา อาจารย์ลี่คิดว่าเขาจะมาท้าประลอง จึงอยากจะลองวัดฝีมือกับเขา ไม่คิดว่าอาจารย์ฮั่นจะหันหลังเดินจากไป อาจารย์ลี่จึงเดินเข้าไปขวาง และบอกว่าอยากจะต่อสู้กับเขา อาจารย์ฮั่นจึงไม่ให้เขาเสียหน้า ก็เลยบอกว่าจะต้องแข่งกันในศึกการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง การแข่งขันกังฟูเพื่อให้ลูกศิษย์ของทั้งสองฝ่ายได้ประลองฝีมือกัน แต่ในระหว่างนี้ ลูกศิษย์ของเขาห้ามรังแกเจอีก อาจารย์ลี่รับปากเขาแล้ว ฟังนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปห้ามใครมาคุกคามเด็กคนนั้น จนกว่าจะถึงการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ เข้าใจไหม เข้าใจ แล้วอย่างนี้อาจารย์ฮั่นก็รับเจียเติ้งเป็นศิษย์ อาจารย์ฮั่นจะสอนเขาว่าอะไรคือกังฟูจีนแท้ๆ เขาบอกแม่ว่าตัวเองได้อาจารย์ช่างซ่อมเป็นอาจารย์ แม่ยังนึกว่าเขาจะเรียนซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เลย ไม่คิดว่าจะไปเรียนกังฟูกับช่างซ่อม ที่นี่คนจีนทุกคนก็เล่นกังฟูได้ เจียเติ้งฉันรู้ว่าฉันไม่ชอบให้เธอไปทะเลาะวิวาท การเรียนกังฟูไม่ใช่เพื่อการต่อสู้แต่เพื่อการปรองดองกับศัตรู ระวังตัวด้วยนะ โอ้ เขาไปถึงบ้านอาจารย์ฮั่น รู้ว่าจะได้เรียนกังฟูก็ดีใจกระโดดโลดเต้น แต่ไม่คิดว่าบทเรียนแรกที่อาจารย์ฮั่นสอนเขา คือการฝึกแขวนเสื้อผ้า แล้วก็ถอดออกแล้วใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถอดเสื้อผ้าแขวนเข้าไป ทำไมต้องให้เขาฝึกแขวนเสื้อผ้าด้วยล่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่ไปบ้านเขาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น เห็นเจียเติงโยนเสื้อผ้าของตัวเองกระจัดกระจายอยู่บนพื้น เลยอยากให้เขาเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดี ในภาพยนตร์สื่อสารแนวคิด รายละเอียดชีวิตคือการฝึกฝนวิชา ให้ผู้ชมได้เข้าใจ การประพฤติปฏิบัติและการควบคุมตนเองในชีวิตประจำวัน นั่นคือพื้นฐานของการฝึกฝนวิชา ดูเหมือนจะซ้ำๆท่าทางง่ายๆ แต่ก็ฝึกฝนความอดทนและความตั้งใจของเจด้วย ตอนนั้นเชอรี่ก็มาหา เพื่อขอบคุณอาจารย์ฮั่นที่สอนวิชากังฟูให้เขา เลยซื้อตั๋วหนังเงาไปดูล่วงหน้าเพื่อเชิญอาจารย์ฮั่นไปดูด้วยกัน เรื่องที่แสดงในหนังเงานั้นเป็นเรื่องราวของพระจันทร์กับนางฟ้า เชอรี่กับอาจารย์ฮั่นนั่งดูอยู่ด้านหน้า เจกับเวิร์นเวิร์นนัดกันจะจูบกันที่ด้านหลัง ฉากจูบตอนนี้ไม่มีในเวอร์ชั่นที่นำเข้ามาฉายในประเทศ เพราะฉากนี้มันดูแบบอเมริกันมากไป ฝรั่งเขาก็ชอบแบบนี้กัน วันนั้นเจกำลังฝึกท่าถอดเสื้อแล้วเก็บเสื้ออยู่ก็โมโหขึ้นมา เขาบอกว่าท่านี้เขาฝึกมาแล้วเป็นพันครั้ง รู้สึกว่าวิธีฝึกแบบนี้มันโง่ แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่รู้จะสอนคนอื่นฝึกวิชามวยจีนยังไง ตอนนั้นอาจารย์ฮั่นเดินเข้ามาหาเขาเตะขาหนึ่งครั้งแต่เจียเติ้งหลบได้อย่างง่ายดาย แล้วต่อยเร็วๆ เจียเติ้งรับมือและหลบได้ ความเร็วในการตอบสนองของเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจมาก อาจารย์ฮั่นบอกเขาว่า อย่าประมาทท่าพื้นฐานการถอดและสวมเสื้อผ้า ทำให้เจเข้าใจหลักการที่ว่าชีวิตคือศิลปะการต่อสู้ ต่อมาอาจารย์ฮั่นพาเจ ไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศิลปะการต่อสู้ภูเขาอู่ตัง เพื่อเข้าใจแก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้ที่เหนือกว่าทักษะการต่อสู้ เช่นปรัชญา เอาอ่อนชนะแข็ง เอาความปรองดองเป็นใหญ่ แม่ชีคนนี้คือโจเสี่ยวเฟยรับเชิญ เธอไม่เพียงแต่เป็นนักแสดง แต่ยังเป็นนักกีฬาระดับมหาชนอีกด้วย ผลงานเด่นของเขาได้แก่หยางเหมินวิจางและอี้ไดจงสือ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเดี่ยวการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับประเทศ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้นำเสนอความงดงามของยอดเขาและจือเซียวกงบนภูเขาอูตัง เพื่อถ่ายทอดเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีน ที่ผสานกับธรรมชาติสู่ผู้ชม ฉากนี้ได้กระตุ้นกระแสการท่องเที่ยวภูเขาอูตังอย่างมาก อาจารย์ฮั่นเริ่มฝึกฝนจาเต็นอย่างเข้มข้น โน้มตัวลงยืดขาวิดพื้น ฝึกศิลปะการต่อสู้ต้องฝึกฝนร่างกายก่อน ให้ร่างกายมีความแข็งแกร่งระดับหนึ่ง ใช้ผ้าปูที่นอนกั้นแล้วโจมตีเขา ให้จาเดนฝึกฝนความเร็วในการตอบสนอง ฝึกการบริหารกล้ามแขนด้วยการเล่นดันพื้นแบบกลับหัว เตะขาต่อยขาฝึกฝนทักษะการใช้ขา หลังจากการฝึกฝนในช่วงเวลานี้ จาเดนมีกล้ามหน้าท้องเป็นมัดๆ แล้ว วันนี้เขาถามอาจารย์ฮั่นว่าจะเรียนอะไรต่อ อาจารย์ฮั่นบอกว่าสิ่งต่างๆ ย่อมมีจุดกลับด้าน ให้เขาหยุดพัก1 วัน นี่สอดคล้องกับปรัชญาเต๋าของภูเขาอูตังด้วย เพื่อให้ผู้ชมชาวตะวันตกเข้าใจง่ายขึ้น แจ็คกี้ชานจึงใช้สำนวนภาษาอังกฤษ น้ำมากเกินไปจะท่วมโรงสี การแปลนี้ตรงกับความหมายเดิมอย่างแม่นยำ ความพอดีคือหนทางแห่งการอยู่รอด ส่วนการมากเกินไปนำไปสู่หายนะ แล้วเจ้าตงก็พาหวันหวันไปเที่ยวกันสองคน เที่ยวถนนคนเดินเสร็จแล้ว ก็มาถึงเครื่องเล่นเต้นทั้งสองคนก็เริ่ม battle กัน วันวันก็โชว์สเต็ปการเต้นออกมาด้วย เพลงที่ใช้คือเพลงฮิตของเลดี้กาเพลง Poker Face หลังจากเจ้าตรงกลับมา ก็เห็นอาจารย์ฮั่นคว้าค้อนขึ้นมา ทุบรถรักของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง หลายปีก่อนในคืนฝนตกหนักคืนหนึ่ง เขาขับรถไปกับภรรยาและลูกชาย บนทางเขาเส้นหนึ่ง เพราะเรื่องเล็กน้อยทำให้ทั้งสองทะเลาะกันทำให้รถเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุ ภรรยาและลูกชายเสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้น เดิมทีมันเป็นเรื่องเศร้าๆเรื่องหนึ่ง พอเห็นรูปแล้วผมเกือบจะร้องไห้เลย จมูกนี่ดูแล้วก็เหมือนแจ็คกี้ชานจริงๆ เพราะเรื่องราวในอดีตนี้ อาจารย์ฮันจึงซึมเศร้าทุกวัน เจียเติ้งเองก็รู้สึกแย่ไปด้วย เพื่อบรรเทาความเศร้าของอาจารย์ฮัน เขาจึงหยิบไม้ขึ้นมาฝึกซ้อมต่อ เพลงประกอบฉากนี้แต่งโดยเจมส์ ฮอร์เนอร์ เขาเคยแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไททานิกอวตารเอเลี่ยน 2 และอื่นๆ อีกมากมาย และยังได้รับรางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัลซาเติร์นครั้งที่ 36 รางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 55 และรางวัลเพลงต้นฉบับยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 70 เข้ากับฉากนี้ดีมากเลยนะ ภาพนี้ดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในหนังเรื่องหรือเปล่า เช้าวันถัดไป อาจารย์ฮั่นก็พาเจียเติ้งขึ้นไปบนกำแพงเมืองจีน ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของจีนบนกำแพงเมืองจีน ภาพนี้ก็เป็นภาพคลาสสิกมาก หลังจากการฝึกฝนในช่วงเวลานี้ ฝีมือของเจียเติ้งก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว พัฒนาการก้าวกระโดดมาก ถึงกับสามารถต่อสู้กับอาจารย์ฮั่นได้อย่างสูสี เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก็มาถึงวันแข่งขัน อาจารย์ฮั่นได้ทำชุดฝึกสีขาวให้เจียเติ้งด้วยมือของท่านเอง ที่สนามแข่งขัน เพื่อนๆของเขามาให้กำลังใจกันเยอะเลย อาจารย์ฮั่นก็อ่านกติกาการแข่งขันอย่างตั้งใจ แค่ได้2คะแนนก็ผ่านเข้ารอบแล้ว ตอนแรกเจียเติ้งยังไม่เคยลงแข่งจริงจัง เลยตกใจวิ่งกลับไปหาอาจารย์ฮั่น เลยทำให้กรรมการตัดสินว่าเจียเติ้งยอมแพ้ ให้คะแนนคู่ต่อสู้ไป1คะแนน อาจารย์ฮั่นบอกกับเจียเติ้งว่า มีญาติพี่น้องและเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่เยอะแยะขนาดนี้ จะมีอะไรต้องกลัวละทำไปเลยสิ เจียเติ้งกลับขึ้นเวทีอีกครั้ง เผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างหนักของคู่ต่อสู้ หลบหลีกแล้วใช้จังหวะผลักออกไปอย่างแรง คู่ต่อสู้ถูกผลักออกไปไกลถึง8เมตร ได้คะแนนคืนมา1แต้ม เจียเติ้งเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เริ่มยกที่3 คู่ต่อสู้พุ่งเข้ามาอีกครั้ง เจิ้นตงเตะสูงแบบแทรกกับคู่ต่อสู้ได้ทันที ทางด้านเสี่ยวลู่ก็ด้วยการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มา2ปีครึ่ง จึงเข้ารอบรองชนะเลิศได้ ในไม่ช้าก็ถึงรอบรองชนะเลิศ คู่แรกที่ขึ้นเวทีคือเสี่ยวลู่ปะทะอูผิงที่ทรงผมคล้ายๆเซเว่น อูผิงออกหมัดขวาตรงก่อนแต่เสี่ยวลู่หลบได้ สองคนนั้นชกกันอย่างรวดเร็ว กล้องของช่างภาพสั่นมากไป ฉันสงสัยอย่างมากว่าช่างภาพคงกำลังดูการแข่งขันไปด้วยถ่ายภาพไปด้วย เสี่ยวหลู่ชกน็อกคู่ต่อสู้ก่อน เขาเข้าไปต่อยหมัดหนักๆ โชคดีที่กรรมการดึงคู่ต่อสู้ไว้ทัน ทำให้เสี่ยวหลู่พลาดเป้า ไม่งั้นผลที่ตามมาจะแย่มาก รอบแรกเสี่ยวหลู่ได้1คะแนน เริ่มรอบที่2 เสี่ยวหลู่หลบการโจมตีไปพร้อมกับการพลิกตัวกลางอากาศที่ดูเท่มาก เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แม้กรรมการจะสั่งหยุดเสี่ยวหลู่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือ และในรอบที่3เสี่ยวหลู่ก็เล่นหนักกว่าเดิม ทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปพร้อมกับ ต่อด้วยการกระโดดถีบศอกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เจียเติ้งที่นั่งอยู่ข้างล่างดูแล้วใจหายใจคว่ำ ในไม่ช้าก็ถึงตาเจียเติ้งขึ้นเวที เพื่อต่อสู้กับลูกศิษย์อีกคนของอาจารย์หลี่ อาจารย์หลี่บอกเขาว่า ไม่จำเป็นต้องชนะเขาก็ได้ แต่ต้องทำให้เขาบาดเจ็บ แน่นอนว่าหลังจากการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น เจียเติงใช้ท่าเตะส้นเท้าหมุนหลัง แต่ถูกคู่ต่อสู้จับขาเอาไว้ ใช้ศอกแล้วเตะล้มเจียเติง ต่อยที่ต้นขาอย่างรุนแรง เสี่ยงต่อการทำผิดกติกา แต่ก็ต้องทำให้เจียเติงบาดเจ็บ สุดท้ายเด็กหนุ่มชุดแดงถูกกรรมการตัดสิทธิ์ แต่เนื่องจากเจียเติงขาบาดเจ็บ ไม่สามารถแข่งขันต่อได้แล้ว ดังนั้นแชมป์จึงมอบให้กับเสี่ยวหลู่เท่านั้น แต่เจียเติงไม่ยอมรับเมื่อได้ยินข่าวนี้ อาจารย์ฮั่นก็ไม่อยากให้เจียเติงต้องเสียใจ จึงใช้เครื่องดูดลมแก้ไขอาการบาดเจ็บชั่วคราว เจียเติงกลับสู่สนามแข่งขันอีกครั้ง เพื่อชิงชัยกับเสี่ยวหลู่ต่อไป เสี่ยวหลู่เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน เพราะขาฉันยังเจ็บอยู่ เสี่ยวหลู่เตะด้วยท่าแส้ เจียเติ้งรับมือได้ลำบากหน่อย เสี่ยวหลู่เตะต่อด้วยท่าลอยตัว เจียเติ้งหลบด้วยการถลายตัว เสี่ยวหลู่หันหลังแล้วเตะลอยตัวต่อทันที เจียเติ้งถูกเตะตกเวที โชคดีที่รอบเวทีมีแผ่นรองกันกระแทก เจียเติงไม่ได้รับบาดเจ็บ เสี่ยวหลู่ได้คะแนนไป1แต้มก่อน เจียเติงเดินกลับขึ้นเวทีอย่างทุลักทุเล ในการต่อสู้ยกที่2เจียเติงเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ขณะที่เสี่ยวหลู่กำลังป้องกัน ใช้ท่าเตะกวาดขาต่อเนื่องแล้วลุกขึ้นต่อยซ้ำอย่างรวดเร็ว เสมอกัน1-1เสี่ยวหลู่ลุกขึ้นยืนแล้ว เริ่มโจมตีอีกครั้ง เจียเติ้งใช้ท่าซ้ายตรงสร้างระยะห่าง กระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้ว ใช้ขาหนีบหัวเขาไว้ พลิกตัวแล้วเหวี่ยงเสี่ยวหลู่ลงไปกับพื้น ต่อด้วยหมัดเดียวชนะน็อกเสี่ยวหลู่ เจียเติ้งเห็นดังนั้นจึงหยุดการโจมตี เขาจำคำสอนของอาจารย์ได้เสมอ แก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้มิใช่การเอาชนะด้วยกำลัง เขาหยุดมือลงเองแสดงให้เห็นถึง พอประมาณ คือวุฒิภาวะทางการต่อสู้แบบตะวันออก ตอนนี้พักครึ่ง แต่แล้วอาจารย์ลี่ก็บอกให้เสี่ยวหลู่ไม่ต้องไว้หน้าต่อยขาเขาให้หัก เมื่อได้ยินคำสั่งอาจารย์ เสี่ยวหลู่ไม่กล้าขัดคำสั่ง ในการต่อสู้รอบนี้ เสี่ยวหลู่บนเวทีจึงโจมตีขาของเจียเติ้งอย่างหนัก ทำให้ขาที่บาดเจ็บอยู่แล้วบาดเจ็บหนักขึ้นไปอีก เจเดนนอนอยู่บนเวทีด้วยสีหน้าเจ็บปวด เสมอกัน2-2 ชั่วคราว ในรอบชิงชนะเลิศนัดสุดท้าย เจเดนลุกขึ้นอย่างยากลำบาก และใช้ท่าทางเหมือนไก่ยืนขาเดียว ดวงตาของเขาเริ่มคมขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับการโจมตีของเสี่ยวหลู่ เจียเติ้งหันหลังหลบแล้ว กระโดดสูงเตะแบบตะขอเกี่ยว โดนหน้าเสี่ยวหลู่เต็มๆ คว้าแชมป์การแข่งขันครั้งนี้ไป ในรอบชิงชนะเลิศ เจียเติ้งใช้ท่าทางเลียนแบบท่าทางคล้ายงูที่เขาเคยเห็นบนเขาอู่ตัง เลียนแบบความยืดหยุ่นและการโจมตีที่แม่นยำของงู โจมตีจุดสำคัญของคู่ต่อสู้จากมุมที่คาดไม่ถึง แสดงให้เห็นถึงปรัชญา เอาอ่อนชนะแข็ง ของศิลปะการต่อสู้ของจีน สุดท้ายเสี่ยวหลู่ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ และมอบถ้วยรางวัลแชมป์ให้ด้วยสองมือ และเสี่ยวหลู่ก็พร้อมกับพี่น้องร่วมสำนัก ได้แสดงความเคารพต่ออาจารย์ฮั่นด้วยการไหว้ จริงๆ แล้วฉากนี้ดูจะค่อนข้างกระทันหันไปหน่อย เพราะว่ามีการตัดตอนบางส่วนออกไป ซึ่งเป็นฉากต่อสู้ระหว่างอาจารย์หลี่กับอาจารย์ฮั่น หลังจากที่อาจารย์ฮั่นชนะแล้วก็ไม่ได้ลงมือหนัก แต่ว่าอาจารย์ลี่กลับไม่ยึดมั่นในธรรมเนียมการต่อสู้ทำการโจมตีแบบจู่โจม สุดท้ายก็ถูกอาจารย์ฮั่นเอาชนะอีกครั้ง ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้ที่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ การฝึกฝนวิชาคือการฝึกฝนร่างกาย เพื่อให้สามารถเลือกที่จะเมตตาในยามที่เกิดความขัดแย้ง ไม่ใช่เพื่อการต่อสู้และความรุนแรง อาจารย์ฮั่นที่แจ็คกี้ชานรับบทในภาพยนตร์เรื่องพลิกโฉมภาพลักษณ์ของอาจารย์ที่เข้มงวดแบบดั้งเดิม โดยที่เคล็ดลับอยู่ที่การยุติการต่อสู้เป็นแก่นหลักตลอดทั้งเรื่อง นำเอาแนวคิดพอดีในละครกำลังภายใน มาเปลี่ยนเป็นคำประกาศต่อต้านการกลั่นแกล้งของวัยรุ่น